สองพันยี่สิบห้า T เก้าสิบ M Proryv ซึ่งเป็นรถถังหลักที่ล้ำหน้าที่สุดของรัสเซียในปัจจุบัน ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ในสงครามยานเกราะสมัยใหม่ โดยเป็นการพัฒนาล่าสุดของแพลตฟอร์ม T เก้าสิบ ที่ได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ทั้งในด้านอำนาจการยิง การป้องกันความคล่องตัวและระบบดิจิทัลทำให้กลายเป็นหนึ่งในรถถังที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในสนามรบยุคปัจจุบัน ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือทั้งสถานการณ์การสู้รบแบบดั้งเดิมและรูปแบบสงครามผสมผสาน T เก้าสิบ M จึงเป็นสัญลักษณ์แห่งนวัตกรรมและศักยภาพทางทหารของรัสเซีย หัวใจหลักของ T เก้าสิบ M คือปืนใหญ่เรียบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร รุ่น สอง เอ แปดสิบสอง ถึง หนึ่ง เอ็ม ซึ่งเป็นแบบเดียวกับที่ใช้ใน T สิบสี่ อามาตาที่ล้ำสมัยปืนนี้มีความแม่นยำสูงอำนาจทะลวงที่รุนแรงและรองรับกระสุนหลากหลายชนิดทั้งกระสุนระเบิดเจาะเกราะ ฮีท กระสุนเจาะเกราะความเร็วสูง เอ พี เอฟ เอส ดี เอส และจรวดนำวิถีต่อต้านรถถัง เช่น Reflex M ทำให้สามารถโจมตีศัตรูในระยะไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านการป้องกัน T เก้าสิบ M ได้รับการเสริมเกราะเอราแบบริลิกที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า KONTAKT ห้า เดิมซึ่งสามารถรับมือกับการโจมตีจากหัวรบแบบเจาะเกราะซ้อน ตันเดม และหัวรบพลังงานสูงได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีเกราะคอมโพสิตขั้นสูง เกราะตะแกรงด้านหลัง และระบบดับเพลิงอัตโนมัติในกรณีที่ถูกยิงเข้าตัวรถ อีกทั้งยังคาดว่ามีระบบป้องกันเชิงรุก เอ พี เอส ที่สามารถตรวจจับและรบกวนอาวุธนำวิถีของศัตรูได้ ในด้านความคล่องตัว T เก้าสิบ M ใช้เครื่องยนต์ดีเซล วี เก้า สอง เอส สอง เอฟ กำลัง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าสามารถทำความเร็วได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง บนถนนและเคลื่อนที่ได้ดีในภูมิประเทศที่ขรุขระ แม้จะมีน้ำหนักมากแต่ก็ยังมีความว่องไวสูงซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการรบยุคใหม่ ระบบช่วงล่างและระบบเกียร์ที่ได้รับการปรับปรุงช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและลดความเหนื่อยล้าของลูกเรือ จุดเด่นอีกอย่างของ T เก้าสิบ M คือระบบควบคุมการยิงคาลิน่าแบบดิจิทัลพร้อมกล้องตรวจจับความร้อนและระบบเล็งหลายช่องทางสำหรับผู้บังคับการและพลยิง สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดความสามารถแบบ นักล่านักฆ่า ซึ่งผู้บังคับการสามารถระบุเป้าหมายใหม่ได้ในขณะที่พลยิงกำลังโจมตีเป้าหมายเดิม ทำให้ตอบสนองต่อภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งระบบการสื่อสารก็ได้รับการปรับปรุง เพื่อให้การประสานงานกับหน่วยอื่นๆมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เมื่อรัสเซียยังคงเดินหน้าในการยกระดับกำลังรบ รถถัง T เก้าสิบ M Proryv ได้กลายเป็นสินทรัพย์หลักที่ถูกนำไปใช้ในบทบาททั้งการป้องกันและการรบเต็มรูปแบบ ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยความยืดหยุ่นในสนามรบและอำนาจการทำลายล้างที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว ทำให้ T เก้าสิบ M เป็นหนึ่งในรถถังที่น่าเกรงขามที่สุดแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และไม่ใช่แค่การพัฒนาแบบต่อเนื่อง แต่คือการก้าวกระโดดสู่อนาคตแห่งการรบด้วยยานเกราะ หากคุณต้องการเวอร์ชั่นเสียงหรือคำบรรยายสำหรับวิดีโอ YouTube ด้วยแจ้งได้เลยครับ